เอาเลย คุ้มนะฮะตัวนี้นะครับ 450,000 นะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่091นะครับ8611191นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่สามารถติดต่อกันได้ก็ที่063นะครับ3130447นะ สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้นะครับนัทมีรถมาแนะนำ1คันนะครับสำหรับใครที่ หารถตักไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับรับประกัน2ปีเต็มจากโรงงานนะครับนั่นเป็นรถ FM World นะครับ WD 454K นะครับมือหนึ่งแต่ว่าเป็นราคามือสองนะครับเพราะว่านัดเอามาไว้สาขาสมเด็จตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถใหม่ทั้งหมดเลยนะครับชุดตักก็จะเป็นของช่างหนึ่งเกษตรโชคชัยโคราชนะครับปากตักเนี่ยสามารถยกได้สูงถึงรถ10ล้อเลยนะครับสำหรับใครที่มีสวนปาล์มสวนยางพารานะครับอยากได้รถตักไว้ใช้งานหรือใครที่มีไร่มันสำปะหลังนะครับรถคันนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับราคาเหมือนเราไปซื้อ50เนี่ยอย่างน้อยเรากำตังมาเนี่ยกำเงินมาก็ต้องมี 500,000 ขึ้นนะครับเราซื้อมือ2แต่อันเนี้ยมือหนึ่งนะครับผมขายแค่ 450,000นะครับ 450,000 เท่านั้นนะครับจากราคาเต็มที่ 490,000นะครับผมขายเพียง 450,000 ผมปรับลดราคาลงมา 40,000 บาทตัวนี้เล่มเป็นชื่อผมเองนะครับรถชื่อผมเองนะครับเป็นรถใหม่ซึ่งผมซื้อจากศูนย์มาซื้อเงินสดมาแล้วก็มาสั่งติดตั้งนะครับชุดตักนะครับอันนี้ต้องเท้าความให้ฟังกันก่อนว่า FM World นะครับที่จริงนะครับเขาจะไม่มีรถตักนะครับผมก็มาสั่งชุดตักใส่ให้กับลูกค้านะครับใครที่ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยทำมันสำปะหลังเยอะครับบางท่านเข้ามาหา50แต่ว่าราคามันไม่จบกันเพราะว่าราคามัน 500,000 กว่านะครับตัวนี้เป็นรถใหม่ที่ผมชอบมากๆนะครับมันมีจอยน้ำมันแยกน้ำมันต่างๆให้นะครับ ชุดท้ายนะครับตัวนี้จะไม่มีฝาไฮนะครับจะเป็นระบบ กดยกนะครับตัวล้อหลังเนี่ยถ้ารถติดลมสามารถกดยกลอยได้เลยหรือว่าเราใส่หางเนี่ยรถไม่มีน้ำหนักนะครับเราใช้น้ำหนักของตัวรถเนี่ยกดหางนะครับเข้าดีเลยนะครับตัวนี้ชุดลงชุดลากนะครับผมลองวิ่งบนท้องถนนดูนะครับถือว่าเร็วนะครับก็ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับเร็วกว่าพวกคูโบต้าด้วยนะครับตัวนี้เป็นรถที่ผลิตในประเทศจีนนะครับนำเข้ามาจำหน่ายในไทยด้วยบริษัทของ FM World นะครับตัวนี้เป็น 45 แรงม้าครับ ตัวนี้ต้องอธิบายเยอะหน่อยนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น4สูบนะครับเนี่ยมีเซ็นเซอร์มีอะไรต่างๆนะครับส่วนชุดตักของช่างหนึ่งเนี่ยเราถอดสลักแค่ตัวเดียวเราก็สามารถถอดได้แล้วหรือว่า ภายภาคหน้าอนาคตเนาะเราสามารถ ไปติดชุดใบดันได้นะครับดูคานหน้าเขาใหญ่นะครับเป็นซีลสลิป2ชั้น มีบันไดขึ้น2ฝั่งครับตัวนี้จะเป็นถังน้ำมัน นะครับเป็นถังน้ำมัน ที่จริงผมจะมีกาดนะครับมีกาดกั้นถังน้ำมันให้นะครับเดี๋ยวผมสร้างขึ้นให้ ขึ้นมาห้องโดยสารนะครับ ก็จะเจอกับเบาะที่นั่งซึ่งเป็นเบาะสปริงนะฮะ เป็นเบาะสปริงเรา จะตอบรับสรีระเรามากนะครับเวลาที่เรานั่ง ฮะ เราก็โยก มันจะไม่เหนื่อย ส่วนตรงนี้จะเป็น control ครับ control ยกหางนะครับ แล้วก็ที่จริงมันก็จะเป็นพวก control ยกเกจหน้าอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราใส่ชุด control เกจหน้า ส่วนตัวนี้จะเป็น control นะครับ control สำหรับชุดตัก นะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ 6.4 ชั่วโมงการทำงานนะครับซึ่งผมก็รีวิวอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้วันนี้ก็มารีวิวเป็นคลิปเต็มหน่อย ส่วนเกียร์นะครับจะเป็นระบบ 8 เกียร์เดินหน้านะครับ4 เกียร์ low นะครับ4 เกียร์ high นะครับ low high นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่เดินหน้าถอยหลัง ก็เป็นเกียร์ข้างตัวครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบ 4 wheel นะครับอันนี้ก็จะเป็น ล็อกกันฟรีครับ ล็อกกันฟรีหรือ 4 wheel อันนี้จะเป็น PTO นะครับโทษทีนะครับ อันนี้จะเป็น 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็จะมีล็อกกันฟรีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองระบบให้ดูนะครับ วันนี้ใครที่สนใจนะครับ ราคาคุ้มเลยนะครับ 450,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะตักให้ดูนะครับมือกล้องไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ ไฟแบบสว่างชัดเจนครับ พวกระบบปืนไฟ น้องเปียน้องเปียเปียออกเร็วลูกไปอยู่ห้องนู้น เนี่ยครับ ดูนะครับจะกดล้อลอยให้ดู นะฮะ ต้องตั้งในพื้นเรียบครับ สังเกตล้อหลังนะฮะ นะครับ ยกล้อลอยได้เลยนะฮะ พอดีผมก็ใช้รถตักไม่เก่งเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือตักเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีถังถ่วงด้านหลังนะฮะก็ ยกให้ดูพอสังเกตเอานะครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไม่งั้นคว่ำนะ เนี่ยครับความสูงของเขานะเนี่ยคือความสูงสุดของเขานะ นี่คือ ก็จะมีที่จงที่จับอะไรพร้อมครบนะฮะ ก็ถือว่า รถใช้งานดีนะครับแล้วก็คล่องตัวนะครับ ราคานี้นะครับมือหนึ่งคุ้มๆ เอาเลย คุ้มนะฮะตัวนี้นะครับ 450,000 นะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่091นะครับ8611191นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่สามารถติดต่อกันได้ก็ที่063นะครับ3130447นะ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับเอาไปลองไปใช้ดูนะครับแล้วก็การรับประกันการ service หลังการขายนะครับค่อนข้างที่ดีนะครับจากค่ายเอ็มเวอร์ครับฝากไว้ด้วยนะครับสนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้ 0918611191 นะครับมาชมรถได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับสนใจก็สามารถมาดูรถได้นะครับขอบคุณครับ